เอาละครับกับสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับชาวเกมเมอร์ชาวไทยทุกคนนะและก็ชาว Summoner War Lost and Centuria นะครับทุกคนเลยนะครับผมวันนี้เรามาอันนี้ครับอัปเดตนะครับ patch ใหม่นะครับผมเรามาอัปเดต patch ใหม่ครับ patch เวอร์ชัน 1.10 นะครับเป็นอัปเดตใหม่ล่าสุดเลยครับผมผมก็เพิ่งไปอัปเดตมานะครับผมว่า patch นี้จะมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับหลักๆนะครับผมจะไม่พูดอะไรเยอะๆมากมายที่เขาแก้ bug มาแล้วก็ มีแก้ nerf หรือ buff monster นะครับเดี๋ยวผมจะพูดตัวนี้เป็นตัวหลักเลยครับผมซึ่ง patch นี้มีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวค่อยพูดทีหลังนะครับแต่ผมจะเน้นในเรื่องของฮีโร่ใหม่นะครับผมโอเคครับผม โอเคฮีโร่ใหม่เนี่ย เขามีชื่อว่านะครับนักพรตเตาแสงนั่นเองนะนักพรตเตาแสงมาเพื่อนๆหลายคนที่อาจจะเคยเล่นของSummoner War ของ Arena มาก่อนนะครับอาจจะคุ้นๆกันนะ สำหรับมือใหม่อะไรก็ที่ยังไม่เคยเล่นนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นนักพรตเต๋านะเป็น monster ใหม่ที่เข้ามาในวันนี้นะครับแล้วก็วันแรกนะครับ ตัวนี้นะครับมีความสำคัญอะไรนะครับซึ่งผม ได้ไปศึกษาแล้วก็ไปดูมาแล้วว่าตัวนี้มันเหมาะสมและก็น่าใช้ยังไงนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับความสำคัญของมันก็คือ skill มันจะลด Attack นะครับหรือลด damage ฝ่ายตรงข้ามลงนะครับในระดับ2เลยทีเดียวนะ ฝ่ายตรงข้าม จะทำ damage ได้น้อยนะครับอย่างเช่นราพิส โจ๊กเกอร์อย่างนี้ครับผมตัวที่ทำ damage แรงๆที่เราเอาไปยืนด้านหลังนะครับจะลดAttack นะครับ Attack ลงเลเวล2เลยทีเดียวอุ้ยผมว่าโจ๊กเกอร์เนี่ยอาจจะดับได้นะถ้าใครมีนักพรตเต๋านะครับไป ต่อสู้กับโจ๊กเกอร์นี่มันคนละเรื่องเลยนะ ซึ่ง เจ้าตัวนักพรตเต๋าแสงนะครับผม ที่มีความสามารถในการลด damage ลงครึ่งหนึ่งนะคนที่อยู่ monster ที่อยู่ในแถวหลังนะครับจะลดแล้วไม่พอนะครับสิ่งที่ความน่ากลัวนะครับสิ่งที่ความน่ากลัวของนักพรตเตาแสงเนี่ยไม่ใช่อะไรครับผมน่ากลัวตรงนี้ครับผม หากเป้าหมายติดเอฟเฟกต์ลดความเร็วอยู่แล้วนะครับลดความเร็วอยู่แล้วเนี่ย จะทำให้มึนงง ผมเลยไปนั่งคิดว่าเอ้ย ถ้ามัน combo กับลุงล่ะ นะครับผมเนี่ยถ้ามัน combo กับลุงนะครับซึ่งลุงโพไซดอนเนี่ย เขามี skill ในการลดความเร็วใช่ไหมลดความเร็วของเลเวล2นะครับผม ลดความเร็วของศัตรูนะ ใส่ถ้าเรา combo ด้วย ใช้ลุงนะครับเปิดก่อน ลดความเร็วไปแล้วนะครับเปิดก่อนนะ ถ้า buff ยังไม่หายนะครับ buff ลดความเร็วยังไม่หายที่เราเสกใส่ศัตรูนะให้ลุงเสกใส่แล้วเราต่อด้วยนะครับ combo ด้วยนักพรตเตาแสงนะ นักพรตเตาแสงนะครับจะทำให้ติด stun นะครับในแนวหลังเนี่ย ถ้าใครใช้ combo นี้นะครับคู่กันนะในจังหวะที่ดีๆและดีจังหวะที่เหมาะสมมากที่สุดนะ จะทำให้แนวหลังนะครับเคาน์เตอร์แนวหลัง ใช้ skill ไม่ได้เลยนะแล้วก็ติด stun นะครับซึ่ง ติด stun ไม่พอครับสิ่งที่ผมคิดว่ามันจะมีประสิทธิภาพสูงสุดนะของนักพรตเตาแสงก็คือตัวนี้ครับหินนะ หิน ที่ผมแนะนำเลยที่ดีที่สุดนะครับถ้าเราใช้ร่วม combo กับ ลุงโพไซดอนนะครับผมคือหินสีขาวนั่นเองครับผมหินสีขาวก็คือจะเพิ่มระยะเวลาเอฟเฟกนะครับลด Attack นะครับและก็ลดความเร็วของ skill ลดความเร็วของ skill เพิ่มขึ้น3วิเลยนะครับผมเพิ่มขึ้น3วิก็คือเอาง่ายคือว่า buff จะติดนานขึ้น3วินะครับ buff จะติดนานขึ้น3วิเลยทีเดียว แล้วก็ skill จะสามารถ กลับมาใช้ใหม่นะครับผม skill ก็จะสามารถกลับมาใช้ใหม่ได้อีกนะครับผม จะลด cooldown skill นั่นเองนะครับกลับมาใช้ใหม่ได้เร็วขึ้นนะโอเคผมว่า ค่อนข้างน่ากลัวนะครับถ้าเอาไป combo กับ ลุงโพไซดอนนะผมว่าจะเป็นอะไรที่ work และก็ work นะครับอันนี้ลุงโพไซดอนผมมีการ์ดสีม่วงนะใช่ไหมวะเอ้ยไม่ใช่อันนี้โกเลมเพื่อน <laughs> อันนี้ลุงโพไซดอนนะครับผมโอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับในคลิปนี้นะอันนี้เป็น patch ใหม่นะครับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่อัพ patch ก็ไปลองอัพดูนะครับต่อไป patch นี้นะครับก็เดี๋ยวต้องรอ re-season ของ rank นะครับถ้า re-season นะครับของ rank ตัวนี้นะครับก็เขาบอกว่าจะ re-season นะ season จะจบลงภายในอีก13วันนะครับภายใน13วันนะก็จะเปิดเนี่ยครับโหมดใหม่นะเป็นโหมด World Tournament นะครับโอ้วันนี้ผมว่าค่อนข้างจะมันนะ ปลดล็อกเมื่อถึงเกรด Gold V นะครับสำหรับ Gold V เท่านั้นที่สามารถเล่น World Tournament ได้นะครับผมอันนี้ก็ค่อนข้างสนุกนะ World Tournament นะครับผมอันนี้เรามาอ่านกติกาก่อนว่า World Tournament มันยังไงนะครับกติกาเขาบอกว่า World Tournament เนี่ยจะเริ่มกับซีซั่นใหม่นะครับและจะดำเนิน ไปเป็นระยะเวลา 1 สัปดาห์นั่นเองนะเฉพาะผู้เล่นที่ Gold V ขึ้นไปเท่านั้นที่สามารถเข้าร่วมได้ แล้วก็เลเวลนะครับการ์ด จะถูกกำหนดให้เป็นเลเวล10นะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ rune จะไม่มีผลอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะโอเคครับผมโหมดแบนนะครับก็จะมีการโหมดแบนด้วยนะ ก่อนเริ่มการต่อสู้นะครับจะสามารถ ดูเด็กนะครับของแต่ละฝ่ายนะครับและก็ทำการแบนได้นะแล้วก็คุณสามารถแบน monster อีกฝ่ายตรงข้ามได้สูงสุด2ตัวโอ้ยระบบแบนมาแล้วครับอันนี้โคตรมันเลยนะจากนั้นก็จะเพิ่ม monster ได้ตามจำนวนที่ถูกแบนแล้วก็สามารถเปลี่ยน การจัดวางได้นะครับผมคาถาสลับใช้ได้อย่างอิสระนะครับผมชัยชนะที่ไม่สิ้นสุดนะหากแพ้5ครั้งตกรอบนะครับแต่จะไม่มีการกำจัดจำนวนชัยชนะนะครับเราสามารถชนะแบบ ไม่มีการจำกัดนะครับแต่แพ้ได้5ครั้งนะตั๋วเข้ารอบนะครับตั๋วเข้ารอบจะมอบให้ผู้มีสิทธิ์ที่มี ให้ผู้เล่นระดับท็อป ใน World Tournament เข้าสู่การแข่งขันจัด ที่จะจัดขึ้นในอนาคตนะโอเคครับหลักประมาณว่าเขาจะมีตั๋วให้เรานะผมไม่รู้ว่ากิจกรรมตั๋วเข้า World Tournament เนี่ยจะใช้อะไรเข้านะ โอเคผมว่าน่าจะสนุกนะครับ World Tournament เป็นอะไรที่ ค่อนข้าง จะ work มากนะ ต้องรออีกประมาณ13วันนะครับผมโอเคครับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับถ้าใครดูแล้วหรือยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปครับ BLgamer Channel ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้านะครับมีอะไรดีๆนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะมีอะไรดีๆเดี๋ยวผมจะนำมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ